จากกรณีดราม่ามิสแกรนด์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีร้านเบเกอรี่ของชาวเขมรพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ด้วยการนำเสนอเมนูใหม่ร้อนแรง เป็นเค้กถั่วลิสงต้มและเค้กไข่ข้าวทำเอาชาวโซเชียลไทยถึงกับทึ่ง กับวิธีคิดการต่อยอดเมนูอาหารของชาวเขมร มีการแนะนำพร้อมช่วยสนับสนุนผลักดัน ให้ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเป็นอาหารประจำชาติของชาวกัมพูชาไปเลย สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้เป็นเรื่องต่อเนื่องมาจากกรณีดราม่าร้อนแรงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังจากมีการประกาศยุติการทำกิจกรรมต่างๆ ของกองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกัมพูชา ยกกองประกวดกลับมาจากนั้นก็เป็นประเด็นดราม่าจากทีม organize ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดงานในกัมพูชาออกมาไลฟ์สด และมีการแถลงข่าว เพื่อเรียกร้องความเห็นใจหลังจากที่ถูก cancel งาน ว่าการทำงานของตนเองไม่ได้บกพร่อง พยายามปลุกกระแสจากความขัดแย้งส่วนตัว จะทำให้มันกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศ เป็นปรากฏการณ์เขมรสามัคคี ใครมีความคิดเห็นแตกต่าง ชาวโซเชียลเขมรจะพาทัวร์ไปลงทันที แม้แต่ชาวเขมรที่คิดจะซื้อลิขสิทธิ์มิสแกรนด์ไปทำต่อยังถูกกดดันหนัก ต้องพลิกลิ้นถอยห่างออกไปก่อนในตอนนี้ และเมื่อเห็นภาพบรรยากาศการจัดงานมิสแกรนด์ในเมืองไทย ที่ดูดีมีมาตรฐานมีระดับ โดยใช้ระยะเวลาการเตรียมงานไม่มากนัก ภาพรอยยิ้มแห่งความสุขของนางงามผู้เข้าประกวดจากชาติต่างๆ ยิ่งทำให้ชาวโซเชียลเขมรเขาสงสัยกันใหญ่ ถึงกับจินตนาการกันไปว่า เป็นการวางแผนเพื่อทำลายชื่อเสียงของประเทศ ทีนี้เราไปฟังข้อมูลเหตุผลที่ชาวโซเชียลเขมรเขาแชร์กัน สิบเอ็ด ข้อ เพื่อบอกให้ชาวโลกรู้ว่าทีม Organize เขมรทำงานไม่บกพร่อง และชี้แจงว่า ข้อ หนึ่ง ความหยาบคาย ดึงพนักงานออกมาแล้วผลักพวกเขาลง ข้อ สอง ดูหมิ่นตารางการสนทนา สาม เปลี่ยนกิจกรรมโดยไม่บอกล่วงหน้า สี่ การใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมในกลุ่ม ห้า ขับไล่ทีมเขมรโดยไม่ให้กิน หก แก้ไขงานทันทีจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทันที เจ็ด ทีมไทยทำตามหัวหน้าสั่ง แต่ไม่ทำตามแผน แปด ขาดความอดทนต่อความผิดพลาดเล็กน้อย เก้า บางงานก็ต้องยกเลิก ทั้งๆที่กัมพูชาเตรียมพร้อมมาอย่างดี สิบ ทีมไทยไม่ได้เข้าร่วมทีมกัมพูชาเต็มที่ในการทำงาน สิบเอ็ด ทีมไทยดูหมิ่นทีมเขมร นี่แหละครับเป็นรายละเอียดเหตุผลที่ชาวโซเชียลเขมรที่เขาใช้ตอบประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น และเราได้เห็นหลักฐานภาพคลิปวิดีโอ มิสแกรนด์นานาชาติใส่ชุดหรู เดินขึ้นเรือด้วยความทุลักทุเล ซึ่งมันน่าจะเป็นงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์สุดหรู แต่เราได้เห็นนางงามกินถั่วต้ม บางคนกินไข่ข้าว นั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกล่องเรือ ที่มันดูธรรมดา ดูขัดหูขัดตากับภาพลักษณ์ของการจัดการประกวดนางงาม มันควรจะดูมีระดับมากกว่าที่เราเห็นกันใช่ไหมครับ และต่อมาเมื่อคุณณวัฒน์ผู้บริหารมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลออกมาแถลงข่าวผ่านสื่อ เปิดเผยข้อมูลหลักฐาน พร้อมกับอธิบายปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงการตอบคำถามนักข่าวหลายประเด็น อธิบายเหตุผลที่ต้องยกเลิกการจัดงานในกัมพูชา โดยภาพรวมแล้วเป็นปัญหาของทีม Organize เขมรไม่กี่คน อย่าพยายามโยงให้เป็นปัญหาระหว่างประเทศ การจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ตรงปก ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ อย่างเช่นเรื่องเวทีใกล้จะถึงเวลางานแล้ว เวทีก็ยังไม่เรียบร้อย เวลามีแถลงข่าวหรือร่วมกิจกรรมต่างๆ มีคนมาน้อยไม่เป็นไปอย่างที่พูด ในบางวันที่จะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองมาร่วมงาน ถึงเวลาก็ไม่มีใครมา แม้แต่ของว่างขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่ม เจ้าภาพก็ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ ไม่สามารถติดต่อได้ในเวลาที่เกิดปัญหา แม้แต่เรือที่จะจัดเลี้ยงกาล่าดินเนอร์ ในวันที่จัดแถลงข่าวนี้ คุณณวัฒน์ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจอดอยู่ที่ไหนกันแน่ และประเด็นสำคัญที่เป็นปัญหาหลักอีกอย่างคือ ถูกคุกคามข่มขู่ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยนำไปสู่การยกเลิกกิจกรรมทั้งหมดในเขมรครับมิสแกรนด์เขาก็จัดประกวดมาสิบกว่าปี ไม่เคยมีปัญหา หากไม่เป็นไปตามมาตรฐานผิดเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ตามสัญญา และยังถูกข่มขู่คุกคามความปลอดภัย น่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะยกเลิกและกลับมาจัดงานในเมืองไทยอย่างกระทันหัน แต่ด้วยทีมงานที่มีศักยภาพ สามารถจองตั๋วเครื่องบินให้กับนางงามและทีมงาน นับร้อยชีวิต กลับเมืองไทยได้ในวันรุ่งขึ้น และเตรียมกิจกรรมไว้รองรับอย่างเพียบพร้อม แต่วิธีการแบบนี้เขาเรียกว่าการทำงานแบบมืออาชีพ ที่สามารถหาทางออกแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ ครับเราก็จะได้เห็นภาพสาวๆนางงามจาก เจ็ดสิบ กว่าประเทศทั่วโลก ร่าเริงแจ่มใส ร่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมดินเนอร์อย่างมีความสุข จนมิสแกรนด์ญี่ปุ่นเอ่ยปากว่าได้ล่องเรืออย่างแท้จริง และยังยกย่องการดูแลให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ชื่นชมบรรยากาศแล้วก็กล่าวขอบคุณคนไทย ส่วนทีมงาน organize เขมรที่มีปัญหา ยังคงดราม่าสร้างประเด็นใหม่ว่าคนไทยเหยียดอาหารพื้นบ้าน อาหารท้องถิ่นอย่างถั่วลิสงต้มและไข่ข้าว ชาวโซเชียลไทยก็เข้าไปอธิบาย ว่าไม่มีใครดูถูก เมนูเหล่านี้มีให้กินในหลายประเทศ คนไทยหลายคนก็กิน แต่มันไม่เหมาะสมที่จะนำเสนอเมนูแบบนี้ เพราะบางคนอาจจะแพ้ถั่ว บางคนอาจรู้สึกผะอืดผะอมกับไข่ข้าวนกกระทาที่มีตัวอ่อนอยู่ด้านใน รสนิยมการกินอาหารเป็นความชอบส่วนบุคคล เวทีประกวดนางงามนานาชาติ มันควรจะเตรียมอาหารที่มีความเป็นสากลมากกว่านี้ กลายเป็นดราม่าถั่วต้มกับไข่ข้าวทำให้มีร้านเบเกอรี่ของชาวเขมรเจ้าหนึ่ง ต่อยอดดราม่าด้วยการนำเสนอเมนูใหม่ร้อนแรง เป็นเค้กไข่ข้าวนกกระทาและเค้กถั่วลิสงต้ม เปิดพรีออเดอร์เป็นการเกาะกระแสดราม่าอย่างไวเลยนะครับ เค้กไข่ข้าวนกกระทา แกะเปลือกให้เห็นตัวอ่อน บอกตามตรงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของหวานหรือของคาว แต่ถั่วลิสงต้มไม่ยอมแกะเปลือก มันแลดูดิบ ดูเป็นธรรมชาติมากไปหน่อยไหม และเมื่อชาวโซเชียลไทยเห็นเมนูนี้แล้ว บางคนมีน้ำใจบอกให้ปรับปรุงเมนู บางคนแนะนำให้ยื่นจดทะเบียนกับยูเนสโก จะได้ไม่ต้องมาเคลมอาหารไทย บางคนจะช่วยสนับสนุน ช่วยผลักดันให้เป็นอาหารประจำชาติของกัมพูชาไปเลย ส่วนแอดมินเพจร้านเบเกอรี่เขมรเจ้านี้ เหมือนจะมีความรู้ภาษาไทยพอสมควร ตอบคอมเมนต์แบบเหน็บแนมได้ บางคำตอบก็แฝงไปด้วยอารมณ์ขัน ไปรับฟังรายละเอียดความคิดเห็นของชาวโซเชียลไทย กับการตอบโต้ของแอดมินเพจชาวเขมร ของร้านเบเกอรี่แห่งนี้ที่น่าสนใจกันครับ ความคิดเห็นแรกบอกว่าไม่ต้องส่งขนมจีนเป็นอาหารประจำชาติแล้ว ส่งไข่ข้าวขึ้นยูเนสโกเลย แอดมินเพจตอบกลับว่าต้องขอขอบคุณทางมิสแกรนด์ที่ช่วยโปรโมท คอมเมนต์ตอบกลับแอดมินเพจอีกครั้งว่า ด้วยความยินดี ความคิดเห็นถัดไปเป็นการให้คำแนะนำการตกแต่งหน้าเค้กไว้ว่ามันต่อยอดได้ ถ้าใช้วุ้นหรือน้ำตาลปั้นทำลวดลาย แอดมินเพจตอบกลับว่า ใช่พี่หนูทำไม่เป็นเลย ก็เลยเอาของจริงมาวาง ขอบคุณมากสำหรับไอเดีย มุมมองต่อไปพูดแบบประชดว่า หลังจากที่พยายามเคลมอาหารไทยมานาน ในที่สุดก็เปิดเผยอาหารประจำชาติ คือถั่วต้มและไข่นกกระทา เพราะโพสต์ทั่วโซเชียลจากชาวกัมพูชา แอดมินเพจตอบกลับสั้นๆว่าใช่ของอร่อย คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขามาตั้งข้อสงสัยแอดมินเพจชาวเขมรคนนี้ไว้ว่าทำไมแอดมินตอบภาษาไทยตอบคอมเมนต์เก่งจัง Google แปลหรือรักประเทศไทย แอดมินตอบกลับว่าคนที่นี่น่ะพูดเป็นได้หลายภาษา มีการตอบกลับแอดมินเพจอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าฉลาดก็ต้องตามโลกให้ทัน คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าอันนี้ดีสร้างสรรค์และรสชาติเป็นยังไง แอดมินตอบกลับว่ายังไม่ได้ทานเลยพี่ คอมเมนต์ต่อไปก็เป็นการประชดนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า อย่าลืมสลักเมนูลงกำแพงวัดจะได้เคลมได้ทั้งชาติ แอดมินตอบกลับแบบประชดเหมือนกันว่ากำลังทำขอบคุณ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเอาไปยื่นยูเนสโกเลย แอดมินเหน็บแนมกลับว่า ยื่นแล้วบอกที่บ้านพี่ด้วย อย่ากินอย่าขายนะ เพราะเป็นของกัมพูชา อย่าขโมยนะ ไม่ดี มีคอมเมนต์ตอบกลับแอดมินอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่มีใครแย่งหรอกอาหารไทยดีๆ มีเยอะแยะ คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าช่วยกันสนับสนุนให้เป็นอาหารประจำชาติเขมร จะได้ไม่ต้องมาเคลมอาหารไทย ต่อไปเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นมุมมองที่ดีโดยบอกว่า ชื่นชมแอดมินนะ บางคนที่เป็นคนไทยมาคอมเมนต์ไม่ดี ก็ขอโทษแทนด้วย เค้กสวย ถ้าทำเป็นเค้กจริงๆ ทั้งไข่ทั้งถั่ว ก็เป็นไอเดียที่ดีนะ แบบใครกินของจริงไม่ได้ มาเที่ยวก็กินเป็นเค้กแทน ครับนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วน จากกรณีร้านเบเกอรี่ของชาวเขมรเกาะกระแสดราม่ามิสแกรนด์เปิดพรีออเดอร์เมนูร้อนแรง เค้กไข่ข้าว และก็เค้กถั่วต้ม เป็นการต่อยอดจากอาหารท้องถิ่น ชาวโซเชียลไทยของเราก็มีน้ำใจเข้าไปแนะนำอยากสนับสนุนอยากช่วยผลักดันให้ไปจดทะเบียนกับยูเนสโกและให้เป็นอาหารประจำชาติของกัมพูชาไปเลยครับ หากสนใจไปติดตามอ่านความคิดเห็นทั้งหมดได้ จากลิงก์ที่จะวางไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ บางความคิดเห็นอาจจะสื่อความหมายได้คลาดเคลื่อนไปก็ต้องกราบขออภัย และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ